ตอนนี้มีเรื่องหนึ่งที่แบบคุยกันเยอะมากจริง ๆ นะคะ เรื่องเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่มาจากฝั่งกัมพูชาเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทั้งเว็บพนัน การฟอกเงิน โอ้ยสารพัดเลย
ครับ เป็นปัญหาใหญ่จริง ๆ ครับช่วงนี้
แต่ที่มันน่าสนใจกว่านั้น คือมุมมองของคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรนะคะที่แกออกมาให้ข้อมูลเชิงลึกเลยนะ ชี้เป้าว่าเฮ้ย เรื่องเนี้ยมันไม่ได้มีแค่คนต่างชาติล้วนๆนะ มันมีที่เรียกว่าคนไทยเทาๆเนี่ยเขาไปเอี่ยวด้วยแบบลึกเลย
อือหือ ใช่ครับ ประเด็นนี้ที่คุณวิโรจน์เปิดมานี่ มันทำให้เราต้องมองภาพใหญ่ขึ้นเยอะเลย ว่ามันไม่ได้มีแค่แก๊งจีนเข้ามาทำผิดกฎหมายแล้วจบไป
ใช่ใช่
แต่มันอาจจะเกี่ยวโยงกับอะไรในบ้านเราเองด้วยซ้ำ
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองเจาะดูตามที่คุณวิโรจน์แกวิเคราะห์ไว้นี่แหละค่ะ ว่าคนไทยเทาๆที่ว่าเนี่ยเขาเข้าไปมีบทบาทอะไร ยังไง แล้วใช้วิธีไหนฟอกเงินกันแน่
ครับ และที่สำคัญคือไอ้ข้อสังเกตแรงๆของคุณวิโรจน์ที่ว่าทางการอาจจะรู้แต่ไม่ทำเนี่ย มันหมายความว่ายังไง ครับ ประเด็นนี้ซับซ้อนแต่ก็น่าติดตามมากครับ เพราะมันโยงใยไปถึงโครงสร้างอะไรบางอย่างที่อาจจะฝังรากลึกในบ้านเราจริง
เริ่มตรงนี้ก่อนเลย ที่คุณวิโรจน์บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่กลุ่มทุนใหญ่ ๆ อย่างเฉินจื้อ หรือ Prince Group ที่ดัง ๆ จากกัมพูชานะคะ จะเข้ามาสร้างอาณาจักรอาชญากรรมใหญ่โตในไทยได้แบบตัวคนเดียว
ครับครับ คุณวิโรจน์แกพูดติดตลกแต่ฟังแล้วแบบ เออจริงว่ะ ว่ามันไม่ใช่หนังจีนกำลังภายในนะ ที่จะมาฉายเดี่ยวหมื่นลี่บุกเข้ามาทำอะไรสำเร็จได้คนเดียวอะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญที่คุณวิโรจน์ชี้เลย การจะทำธุรกิจผิดกฎหมายสเกลใหญ่ขนาดนั้น เงินหมุนเวียนเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเนี่ย มันต้องมี ecosystem ในพื้นที่เสมอครับ
ระบบนิเวศ ใช่ครับ คือต้องมีคนรู้เห็น มีเครือข่าย มีคนคอยช่วย ไม่งั้นมันทำไม่ได้หรอกครับ การตั้งศูนย์ call center ใหญ่ ๆ การวางระบบเว็บพนัน การฟอกเงินที่ซับซ้อนเนี่ย มันต้องมีคนในพื้นที่ช่วยอำนวยความสะดวก
ซึ่งคนในที่ว่านี้คุณวิโรจน์มองว่าเป็นคนไทย
แน่นอนครับ ตามที่คุณวิโรจน์วิเคราะห์นะ หนีไม่พ้นคนไทย ไม่ว่าจะเป็นนายทุนไทยที่มีเส้น มีสาย กลุ่มอิทธิพลท้องถิ่น หรืออาจจะโยงไปถึงคนในวงการการเมืองด้วยซ้ำไป
โหการเมืองเลยเหรอคะ
คือการสนับสนุนมันอาจจะมาได้หลายแบบไงครับ อาจจะแค่ให้ข้อมูล ช่วยเคลียร์กฎหมาย หรือแค่หลิ่วตาข้างหนึ่งทำเป็นมองไม่เห็น ปล่อยๆไป ให้มันเกิดได้
อ๋อ
การที่กลุ่มทุนต่างชาติล้วนๆ จะเข้ามาทำอะไรใหญ่โตเบอร์นี้ โดยไม่มีคนไทยรู้เห็นเป็นใจเลยเนี่ย คุณวิโรจน์บอกว่าเป็นไปไม่ได้ ยากมากๆมากๆครับ มันต้องมีเจ้าถิ่นน่ะคอยเปิดทางให้
ฟังดูมีเหตุผลนะคะ คือจะมาตั้งฐานทัพ จะขนเงินเข้าออก จะหาคนหาทรัพยากรในประเทศเราได้เนี่ย มันก็ต้องมีคนข้างในที่รู้ช่องทาง รู้กฎระเบียบ หรืออาจจะรู้ช่องโหว่ด้วยซ้ำคอยจัดการให้
ครับ เหมือนมีคนกูพรมแดงรอ หรืออย่างน้อยก็เปิดประตูหลังบ้านรอไว้ อะไรทำนองนั้นนะครับ ไม่งั้นทุนหนาแค่ไหน มาจากนอก ก็คงทำอะไรได้สะดวกขนาดนี้
แล้วพอคิดตามแบบนี้ปุ๊บมันก็อดโยงไปเรื่องที่สองที่คุณวิโรจน์พูดแรงๆไม่ได้เลย คือเรื่องที่ว่าทางการหรือแม้แต่รัฐบาลเอง อาจจะรู้อยู่แล้วว่าใครเอี่ยงบ้าง
ครับ อันนี้น่าคิดมาก
คุณวิโรจน์ถึงกับบอกว่าอาจจะมี list รายชื่ออยู่ในมือแล้วด้วยซ้ำประมาณ 7-8 ชื่อที่แบบคนในวงการรู้กันดี แต่คำถามคือทำไมไม่จัดการทำไมเราเห็นข่าวจับแต่รายย่อยๆ ปลายแถวซะเยอะ
ใช่ครับ เหมือนทำพอเป็นพิธีให้เห็นว่าเออมีการทำงานนะ แต่ตัวใหญ่ ๆ หรือคนไทยที่อยู่เบื้องหลังทำไมยังลอยนวลหรือยังไม่มีการดำเนินการที่มันชัดเจนเด็ดขาด
ตรงนี้แหละค่ะที่คุณวิโรจน์แกตั้งคำถามว่าทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ครับ แกก็ตั้งข้อสังเกตว่า หรือว่าพอสืบไปลึกๆแล้วเนี่ย เส้นสายมันโยงไปถึงผู้มีอำนาจนายทุนใหญ่ หรือกลุ่มการเมืองในไทยเองหรือเปล่า
อือหือ
มันเลยทำให้หน่วยงานเก่งๆ ที่จริง ๆ มีหน้าที่โดยตรงอย่างปบงเนี่ยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ที่เขาต้องดูเส้นทางเงินโดยตรง หรือบชสอทตำรวจไซเบอร์ ที่เก่งเรื่องแกะรอยออนไลน์มากๆเนี่ย
ค่ะ เก่งมากทั้งคู่เลย
กลับทำงานได้ไม่เต็มที่เหมือนขาดคำสั่ง หรือขาดไฟเขียวจากฝ่ายการเมือง จากระดับนโยบาย เพราะอย่างปปงเองโครงสร้างก็อยู่ใต้กระทรวงยุติธรรม ซึ่งก็คือฝ่ายบริหาร ไม่ใช่องค์กรอิสระ100%
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงเก่งแค่ไหน ถ้าการเมืองไม่สั่งหรือสั่งให้เบาๆ ก็ทำอะไรมากไม่ได้
คุณวิโรจน์มองไปในทำนองนั้นครับว่าอาจจะมีสัญญาณบางอย่าง หรือมีความเกรงใจอะไรบางอย่างทำให้การขยับตัวมันไม่เต็มที่เท่าที่ควรจะเป็น
ถ้าเป็นแบบนั้นจริง มันก็น่าคิดนะคะว่า ปัญหามันก็ไม่ถูกแก้ที่ต้นตอจริง ๆ สิทำได้แค่เล็มๆกิ่งก้าน แต่รากใหญ่ ๆ มันยังอยู่ แล้วก็คอยกัดกินประเทศต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ มันเป็นภาพที่น่ากังวลตามที่คุณวิโรจน์ชี้เลยครับ
ทีนี้มาถึงอีกเรื่องที่แบบโหฟังแล้วทึ่งมาก คือกลไกการฟอกเงินที่คุณวิโรจน์แฉออกมาเนี่ย มันเหนือชั้นมากค่ะ เรื่องการใช้มูลนิธิบังหน้า
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง
ลองนึกภาพตามนะคะ คือกลุ่มทุนสีเทาเนี่ยอาจจะไปตั้งมูลนิธิขึ้นมา ภาพลักษณ์ดีเลย ทำเพื่อสังคมช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ แล้วก็เปิดรับบริจาค
ๆ ครับ สร้างสตอรี่ให้ดูดี
ใช่ สร้างที่มาของเงินให้ดูสะอาดสะอาด สมมุติได้บริจาคมาจริง ๆ หรือทำยอดปลอมๆไม่รู้นะ ได้มาสัก10 ล้าน แต่เวลาจะฟอกเงินก้อนใหญ่จริง ๆ ที่มาจากเว็บพนัน คอลเซ็นเตอร์อาจจะเป็นร้อยล้านพันล้าน
ครับ เงินก้อนใหญ่กว่าเยอะ
เขาก็ใช้วิธีเอาเงินก้อนใหญ่นี้แหละ ไปจ้างบริษัทในเครือตัวเองหรือบริษัทนอมินี ให้มาทำโครงการของมูลนิธิ เช่นสร้างตึกจัดอีเวนต์จ้างที่ปรึกษาอะไรก็ว่าไป แต่ใช้งบแบบสูงลิ่วเวอร์วังมากอาจจะ100 ล้าน
อือหือจาก 10 เป็นร้อย
ใช่ค่ะ พอมีคนถามว่ามูลนิธิเอาเงินเยอะแยะมาจากไหน ก็อ้างว่า อ๋อ ก็เงินบริจาค 10 ล้านไง แต่ประเด็นคือแล้วอีก 90 ล้านล่ะ คุณวิโรจน์ชี้ว่ามันไม่มีใครไปตรวจละเอียดว่ายอดบริจาคจริงกับยอดใช้จ่ายในโครงการเนี่ย มันสมเหตุสมผลกันไหม ส่วนต่างมหาศาลนั้นมันไหลไปเข้ากระเป๋าใครผ่านบริษัทไหนบ้าง
ถูกต้องครับ คุณวิโรจน์มองว่านี่เป็นช่องโหว่ใหญ่เลย เพราะการตรวจสอบบัญชีมูลนิธิ มันอาจจะยังไม่เข้มข้นเท่าบริษัททั่วไปที่ต้องส่งงบ ต้องมีผู้สอบบัญชีคอยจี้
อ๋อ ระบบตรวจสอบมันต่างกัน
ครับ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือการใช้ภาพลักษณ์ความดีของมูลนิธิเนี่ยเป็นเกราะกำบังชั้นยอดเลย เพราะใครจะเข้าไปขุดคุ้ย ตรวจสอบมากๆ ก็อาจจะโดนต้าน
ต้านยังไงคะ
ก็อาจจะโดนถามกลับว่า เอ๊ะมูลนิธิทำความดีอยู่ ทำไมต้องมาขัดขวางมาจับผิด หรืออาจจะโดนย้อนแรงๆ แบบที่คุณวิโรจน์เปรียบเปรยว่า แล้วคุณล่ะทำดีได้เท่ามูลนิธิหรือเปล่า
โอ้โห แรงนะเนี่ย
ครับ มันเป็นตรรกะแปลกๆ แต่ใช้เบี่ยงเบนประเด็นได้ดี ทำให้คนที่จะเข้าไปตรวจสอบจริง ๆ ก็ทำงานยากขึ้น เกรงใจ หรืออาจจะโดนกดดันไปเลย
ฟังดูเหมือนพวกเล่นแร่แปรธาตุเลยจริง ๆ ใส่เสื้อคลุมคนดีใจบุญสุนทาน แต่ข้างในอาจจะกำลังปั่นเงินฟอกเงินกันอยู่เงียบๆ ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ
ครับ ซับซ้อนมากครับ
คำถามต่อมาเลยค่ะ แล้วทำไมต้องเป็นประเทศไทยทำไมเราถึงดูเป็นเป้าหมายหลัก หรือเป็นทางผ่านสำคัญของขบวนการพวกนี้ จนคุณวิโรจน์แกใช้คำแรงเหมือนกันนะว่าอาจจะกลายเป็นสวรรค์ของการฟอกเงินไปแล้วหรือเปล่า
ครับ คุณวิโรจน์แกวิเคราะห์ไว้หลายปัจจัยเหมือนกันครับ
มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือเรื่องกฎหมายครับ ที่อาจจะยังตามไม่ทัน หรือการบังคับใช้ยังไม่เต็ม100%โดยเฉพาะเรื่องสำคัญอย่างการเปิดเผยผู้รับประโยชน์ที่แท้จริง หรือ UBO ที่เราคุยกัน
Ultimate Beneficiary Owner ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวตนคนสุดท้ายที่ได้ประโยชน์จริงๆ เนี่ย กฎหมายไทยอาจจะยังไม่เข้มแข็งพอที่จะสาวไปให้ถึงตัวได้ง่าย ๆ มันเลยเปิดช่องให้เขาใช้โครงสร้างซับซ้อน ตั้งบริษัทซ้อนๆกัน กองทุนต่างประเทศมาถือหุ้นอะไรแบบนี้
อ๋อ ทำให้ตามตัวยาก
ครับ ซ่อนตัวตนได้ง่าย ปัจจัยที่ 2 ก็คือเรื่องนอมินี หรือคนไทยที่รับจ้างถือหุ้นแทน เป็นกรรมการแทนเนี่ยหาได้ค่อนข้างง่ายในบ้านเรา รวมถึงบัญชีม้าด้วย บัญชีธนาคารที่รับจ้างเปิดให้เงินผิดกฎหมายวิ่งผ่าน
อันนี้เราเห็นข่าวบ่อยมากเลยนะคะ บัญชีม้าเนี่ย
ใช่ครับ มันแพร่หลายมาก และปัจจัยที่ 3 ที่คุณวิโรจน์ชี้ ก็คือเรื่องกำลังพลของหน่วยงานที่ตรวจสอบโดยตรง อาจจะไม่พอ
คนไม่พอ
ครับ แกยกตัวอย่างกรมพัฒนาธุรกิจการค้าที่ต้องดูเรื่องนอมินีโดยตรงเนี่ย แกอ้างว่ามีเจ้าหน้าที่ที่ทำเรื่องนี้จริง ๆ แค่ 10 กว่าคน 12 14 คนประมาณนั้น
โห10กว่าคนดูแลบริษัทเป็นแสนเป็นล้าน
ครับ เทียบกับสเกลปัญหาแล้ว มันก็อาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงจริง
พอฟังปัจจัยเหล่านี้รวมๆกันมันก็เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ
ๆ ครับ แล้วถ้าเรามองเชื่อมกับภาพใหญ่ในภูมิภาคด้วยเนี่ย มันยิ่งชัดเลยครับ คือพอพวกกลุ่มทุนใหญ่ในกัมพูชา โดยเฉพาะที่เชื่อมโยงกับเฉินจื้อ หรือ Prince Group ที่โดน OFAC ของอเมริกาขึ้นบัญชีดำไปแล้ว
OFAC นี่คือหน่วยงานควบคุมทรัพย์สินต่างประเทศของสหรัฐใช่ไหมคะ มีอำนาจมากเรื่องคว่ำบาตร
ใช่ครับ พอโดนขึ้นบัญชีดำปุ๊บ การจะทำธุรกรรมระหว่างประเทศ การโอนเงิน การลงทุนในประเทศที่เข้มงวด มันทำได้ยากมาก เหมือนโดนล็อกทางการเงิน
ค่ะ เข้าใจได้
เขาก็ต้องหาทางออก หาทางระบายเงิน หาทางฟอกเงิน ซึ่งประเทศไทยที่อยู่ติดกัน แล้วก็มีช่องว่างอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ ทั้งเรื่อง UBO โนมินี บัญชีม้า การบังคับใช้กฎหมาย มันก็เลยกลายเป็น
เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ
ครับ เป็นเหมือนทางออกฉุกเฉิน เป็นเส้นทางลำเลียงเงินสกปรกที่สะดวกที่สุด โดยใช้คนไทยนี่แหละ เป็นตัวกลาง ช่วยถือครอง ช่วยโอนย้าย เพื่อส่งต่อไปประเทศอื่น หรือเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์ที่ดูสะอาดขึ้น
โห ฟังแล้วน่ากลัวนะคะ เหมือนบ้านเรากลายเป็นฮับ เป็นทางด่วนให้เงินเทาๆจากเพื่อนบ้านวิ่งผ่าน แถมมีคนไทยบางกลุ่ม คอยเปิดประตูอำนวยความสะดวกให้อีก
ภาพมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ครับ ตามที่คุณวิโรจน์วิเคราะห์
แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องอาชญากรรมในประเทศแล้วใช่ไหมคะ คุณวิโรจน์มองไปถึงระดับนานาชาติเลย
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก แกมองว่ามันเป็นเดิมพันระดับชาติเลยนะ ตอนนี้นานาชาติทั้งสหรัฐ อังกฤษ ยุโรป เอเชีย กำลังจับตาดูไทยใกล้ชิดมากเรื่องนี้
จับตาดูทำไมคะ
เพราะเขามองว่าไอ้เครือข่ายอาชญากรรมจากกัมพูชาเนี่ย มันเป็นภัยคุกคามระดับโลกไปแล้ว ไม่ใช่แค่คอลเซ็นเตอร์หลอกคนไทย แต่มันโยงไปถึงค้ามนุษย์ แรงงานทาสในบ่อน ในศูนย์คอลเซ็นเตอร์ ค้ายา พนันออนไลน์ คุณวิโรจน์ใช้คำแรงว่าเหมือนเป็นศูนย์รวมความชั่วร้ายเลย
แรงมากแต่ก็อาจจะจริง
ซึ่งนานาชาติก็มองว่า ไทยเองก็เป็นผู้เสียหายนะ แล้วก็อยากดึงไทยมาเป็นพันธมิตร ช่วยกันปราบเครือข่ายนี้
ฟังดูดีนี่คะเป็นพันธมิตร
แต่มันมีแต่ตัวใหญ่ ๆ ครับ ที่คุณวิโรจน์เตือนไว้ คือถ้าท่าทีของไทยยังดูหน่อมแนม
หน่อมแนม
คือไหนครับ คือดูไม่จริงจัง ดูเฉื่อยชา ทำแบบขอไปที จับแต่ปลาซิวปลาสร้อย ไม่ซาวถึงตัวใหญ่ ๆ หรือคนไทยที่อยู่เบื้องหลังเสียทีเนี่ย นานาชาติที่มองอยู่เขาอาจจะเริ่มสงสัยแล้ว
สงสัยว่า
จากที่เคยเห็นใจ อาจจะเริ่มระแวง ว่าเอ๊ะ ตกลงไทยเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาหรือเปล่า ปกป้องพวกเดียวกันเองอยู่หรือเปล่า ความไว้ใจมันจะหายไป กลายเป็นความคลางแคลงใจแทน
โอ้โห อันนี้น่ากลัวนะ
ครับ แล้วจุดที่พีคสุดที่คุณวิโรจน์เตือนเลย คือเรื่องไอ้7-8ชื่อคนไทยที่ว่ากันว่าเกี่ยวข้องเนี่ย
ค่ะ ที่แกบอกว่ามี list แล้ว
ครับ แกบอกว่าลองคิดดู ถ้าวันดีคืนดีอเมริกาอังกฤษ หรือองค์กรระหว่างประเทศ เขาหมดความอดทน หรือได้ข้อมูลปุ๊บ ชิงเปิดชื่อคนไทยพวกนี้ออกมาก่อนเลย ผ่านการคว่ำบาตรหรือรายงานอะไรก็แล้วแต่ ก่อนที่รัฐบาลไทยโดยเฉพาะที่คุณวิโรจน์เจาะจงถึงคุณอนุทิน ในฐานะผู้นำรัฐบาลณตอนนั้น จะจัดการเองได้สำเร็จ
จะเกิดอะไรขึ้นคะ
คุณวิโรจน์ใช้คำว่าเรือหายชิบหายครับ
โอ้โห
คือความน่าเชื่อถือประเทศพังทันที ภาพลักษณ์เสียหายยับเยิน จากที่จะเป็นพันธมิตร อาจจะโดนผลักไปอยู่ฝั่งตรงข้าม กลายเป็นพวกเดียวกับอาชญากรไปเลย มันเสียหายหนักมากครับ
แล้วทางออกคืออะไรคะ ในมุมของคุณวิโรจน์
ทางรอดเดียวคือต้องรีบเก็บกวาดบ้านตัวเองครับ ต้องแสดงความจริงใจ กล้าหาญทางการเมือง สั่งลุยเลย ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสืบสวน เอาตัวคนไทยที่เอี่ยวไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ออกมาจัดการตามกฎหมายให้เด็ดขาดทำให้เห็นก่อนที่ต่างชาติจะมาแฉเราเอง
ต้องชิงลงมือก่อน
ครับ เพื่อกู้ความเชื่อมั่น สร้างความชอบธรรม รักษาจุดยืนของไทยไว้ให้ได้
ผลกระทบมันไม่ได้มีแค่เรื่องชื่อเสียงอย่างเดียวนี่คะ คุณวิโรจน์พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจด้วย
ใช่ครับ อันนี้น่ากลัวไม่แพ้กันเลย แกมองว่าการที่เราปล่อยให้เงินเทาๆ เงินสกปรกมหาศาลเหล่านี้ มันไหลเข้ามาฟอกในระบบเศรษฐกิจเราเรื่อยๆ ทั้งตลาดหุ้น อสังหา พันธบัตรรัฐบาล หุ้นกู้ต่างๆ เนี่ย มันเหมือนเรากำลังโดนยึดประเทศทางเศรษฐกิจไปทีละนิด
ยึดประเทศเลยเหรอคะ
ครับ โดยที่เงินพวกนี้มันไม่ได้สร้างประโยชน์จริง ๆ มันเข้ามาปั่นราคา บิดเบือนตลาด และก็สร้างความเปราะบางให้ระบบการเงินเราอย่างมาก
มันเปราะบางยังไงคะ
ก็ลองคิดดูครับ ถ้าเงินเทาๆ พวกนี้มันฝังตัวอยู่ในเส้นเลือดเศรษฐกิจเราเยอะๆ แล้ววันหนึ่งมันต้องถูกอายัด หรือถูกดึงออกไปพรวดเดียว เช่นโดนคว่ำบาตรหรือเจ้าของเงินหนีการตรวจสอบ เศรษฐกิจส่วนที่พึ่งเงินพวกนี้อยู่ มันอาจจะช็อกพังครุนลงมาได้เลย เหมือนฟองสบู่แตก
นึกภาพออกเลยค่ะ น่ากลัวมาก
แล้วในระยะยาว ทุนดีๆ นักลงทุนสะอาดๆทั้งไทยทั้งเทศ ใครจะอยากเอาเงินมาเสี่ยงในประเทศที่เต็มไปด้วยเงินผิดกฎหมายล่ะครับ คุณวิโรจน์เปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก
เปรียบเทียบว่ายังไงนะคะ
เหมือนเราจะไปซื้อที่ทำธุรกิจ แต่พอไปดูที่จริง แปลงข้างซ้ายค้ามนุษย์ แปลงข้างขวาเป็นบ่อน แปลงข้างหน้าเป็นฐานคอลเซ็นเตอร์ ถามว่าใครจะกล้าไปลงทุนตรงนั้น
<laughs> ไม่มีคนอยากไปตั้งแคมป์ข้างๆบ่อนหรือแหล่งค้ามนุษย์หรอกเนอะ ชัดเจนเลยค่ะ
ครับ มันทำลายบรรยากาศการลงทุนที่ดีไปหมดเลย
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด ตามมุมมองที่คุณวิโรจน์ชี้ให้เห็นเนี่ย มันน่ากังวลหลายจุดจริง ๆ ทั้งเรื่องคนไทยเทาๆที่อาจจะมีอยู่จริงและเอี่ยวลึก เรื่องการใช้มูลนิธิเป็นเครื่องมือฟอกเงินที่แยบยลข้อกล่าวหาเรื่องรู้แต่ไม่ทำของทางการ และความเสี่ยงใหญ่หลวงทั้งต่อชื่อเสียงประเทศ และเศรษฐกิจ ถ้าเรายังจัดการปัญหานี้ไม่ได้
ครับ แล้วจากทั้งหมดนี้สิ่งที่ยังเป็นคำถามใหญ่ที่คุณวิโรจน์ชี้ไว้ให้คิดต่อ และเราอาจจะต้องติดตามกันต่อไปก็ อาจจะไม่ใช่แค่ว่ามีคนไทยเอี่ยวไหม ซึ่งแกค่อนข้างมั่นใจว่ามี แต่คือใครกันแน่ในระดับโครงสร้างอำนาจที่อาจจะพัวพันอยู่
ค่ะ ใครคือตัวจริง
แล้วมันมีกลไกอะไรที่ซ่อนอยู่ ที่ทำให้เรื่องใหญ่ขนาดนี้มันดำเนินต่อไปได้ โดยที่การตรวจสอบการบังคับใช้กฎหมาย มันยังไปไม่ถึงตัวการใหญ่จริง ๆ สักที และสังคมเราจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อเรียกร้องความโปร่งใสหรือผลักดันให้มีการจัดการที่จริงจังมากขึ้น
เป็นคำถามที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ ที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปนะคะ
ครับผม
เอาละค่ะ ถ้าการเจาะลึกในมุมมองของคุณวิโรจน์วันนี้ มีประโยชน์หรือทำให้ได้มุมมองใหม่ ๆ ไปคิดกันต่อ ก็ฝากแชร์เนื้อหานี้ให้เพื่อนๆ หรือคนรู้จักฟังกันด้วยนะคะ และสำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดประเด็นร้อนๆ ที่น่าสนใจแบบนี้ในครั้งต่อๆไป